สวัสดีครับแม่แม่พ่อพ่อทุกคนครับ วันนี้อากาศดีนะคะ แจ่มใสนะคะ แดดดี้ก็เลยจะพาไปขับรถเล่นนะคะ เพื่อนบ้านของเราก็ไปด้วยนะคะทุกคน สุดหล่อเห็นแว่นตาก็ดีใจมากเลยนะคะ อยากใส่มากเลย รู้ว่าถ้าใส่แว่นอันเนี้ยต้องได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์แน่ๆเลยนะคะ เต้นดีใจใหญ่เลยนะคะทุกคน
เท่มิน
นางก็นั่งนิ่งให้ใส่แบบเรียบร้อยนะคะ นางชอบนะคะทุกคน
โอ้เท่จริงๆเลยเท่มากลูก
ใส่แล้วหล่อไหมคะผ
เท่ฉุดๆเลยครับ โอเค
ม <laughs> หล่อแล้วก็ออกเดินทางได้เลยค่ะ นี่คือวิวแถวไม่ไกลจากบ้านเรานะคะทุกคน พ่อแม่แม่ก็ตามสุดหล่อมาเลยจ้า สุดหล่อจะพาไปดูวิวสวยๆ บ้านสวยๆ นะคะผม มีกับแดดดี้กับแจ็คสันก็จะชอบขับรถชมวิวนะคะ วิวที่นี่จะสวยงามมากเลย บ้านเมืองของเขาก็สะอาดเรียบร้อยนะคะ บ้านบางหลังก็สวยสวยค่ะ สวยงามมากเลย เส้นนี้ก็จะเป็นเส้นบีชนะคะ ใกล้กับทะเลนะคะ ก็จะเห็นบ้านใกล้ๆทะเลก็จะมีแต่หลังใหญ่ๆนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะ เมื่อกี้นี้นะคะ นี่เลยค่ะ บ้านที่พูดถึง บ้านริมทะเล มีแต่หลังใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ก็ดูเพลินเลยนะคะ แจ็คสันก็ดูเพลินเหมือนกันนะคะ ได้ขับรถดูบ้านสวยๆแล้ว ทำให้มีความสุขมากๆเลยนะคะ ถึงจะเอื้อมไม่ถึงก็ขอให้ได้ดูนะคะ ก็ดีใจ แต่ละหลังอย่างกะวังเลยค่ะทุกคน สุดหล่อก็เพลินมากเลยนะคะ มองซ้ายมองขวานางชอบมากเลยค่ะ นางฟินที่สุดเลยนะคะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นเท่หั้นล่ะเนาะ <laughs> ทุกคนดูค่ะบ้านแต่ละหลัง โอ้ย มามีสะออน มามีออนซอนค่ะทุกคน นี่ค่ะเพื่อนก็ตามหลังมานะคะ สุดหล่อก็ฟินนะคะ <laughs> ไม่ได้หลับนะคะทุกคน บางหลังก็แต่งคริสต์มาสจัดกันเต็มเลยนะคะ หลังนี้ก็จัดเต็มเหมือนกันค่ะ วันนี้อากาศเป็นใจมากเลยนะคะทุกคน ที่นี่ไม่หนาวมากนะคะ วันสองวันก่อนก็อากาศประมาณ 14-15 องศานะคะทุกคน วันนี้อากาศก็อุ่นขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยมาขับรถเล่นกันนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ